ครับสวัสดีคลิปนะครับสำหรับ FC อาจารย์เปี๊ยกนะครับ ก็ขอแจ้งข่าวนะครับ ตอนนี้ของอาจารย์เปี๊ยกก็ได้ อุทิศตนเองเพื่อสร้างบุญบารมีสร้างกุศลให้กับตัวเองนะครับสำหรับเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเทวดาประจำตัวนะครับ เพราะว่า เคย อยู่กับแม่บ้านท่านนี้เนาะก็มีลูก ได้ประมาณ 2 เดือน น่าจะเป็นเด็กผู้ชายนะครับ แล้วก็พระท่านทักท่านก็บอกว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับ การบวชการอะไรพวกเนี้ยนะครับ เราไม่มีลูกชายผมมีลูกสาวคนเดียวนะครับ ลูกสาวเขาโตแล้วล่ะ ก็มีลูกชายไม่มีก็เลยต้อง ทำบุญกุศลด้วยการโกนผมนาคนะครับ โกนผมให้ฟรีนะครับ ที่อำเภอท่าปลาตอนนี้ก็โกนไปหลายเจ้าแล้วหลายองค์แล้วนะครับ โกนให้ฟรีเพื่อสร้างบุญกุศล ส่งถึงเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าลูกที่ไม่ได้ยังมาอยู่ด้วยกับเรานะครับ อยู่ได้แค่2 เดือน เขาก็จากไปก็ไปแล้วนะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ขอสร้างกุศลบารมีกับตัวเองแล้วก็สร้าง ส่งผลบุญให้ถึงลูกคนที่เคยมา เขาไม่ได้ อยู่ร่วมกับเราเนาะก็เหลือลูกสาวคนเดียว นะครับ ก็ ทำตรงนี้มาหลายปีแล้วล่ะครับทำตั้งแต่อยู่กรุงเทพละเนาะ พออยู่บ้านนะที่อำเภอท่าปลานะครับ ท่านใดที่มีงานบวช โกนผมนาคโกนผมไฟปงผมไฟพวกเนี้ยนะครับ ก็บริการฟรีนะครับถึงบ้านเลยนะครับ แจ้งมาที่ 083 063 0545 เบอร์อาจารย์เปียกโดยตรงนะครับ ที่อำเภอท่าปลาเนาะแจ้งมาได้ตลอดเวลานะครับนัดวันก็ไปได้เลย นะครับ ก็ต้องขออนุญาตลงในคลิปท้ายๆจะเป็นรูปคนที่ไปโกนหัวมาปลงผมนาคมานะครับ ต้องขออนุญาตเจ้าของรูปภาพด้วยเนาะ ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านด้วยนะครับสาธุขอบคุณครับ